ไปต่อกันที่จังหวัดลำปางนะคะ ทางจังหวัดลำปางเตรียมเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ ชวนปักหมุดเที่ยวแม่เมาะ Mae Moh Festival 2022 ค่ะ กฟผ.แม่เมาะได้ร่วมกับจังหวัดลำปางและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แถลงความพร้อมเตรียมเปิดบ้านจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 18 ค่ะ พร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมปักหมุดหัวใจ สัมผัสลมหนาวและอากาศอันบริสุทธิ์ ชมความงามของธรรมชาติ ดอกไม้และขุนเขา พร้อมกับร่วมสนุกกับกิจกรรมแห่งความสุขมากมายตลอดทั้งเสาร์อาทิตย์ที่ 12 ถึง 13 และ 19 ถึง 20 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ทางด้านของนายชัชวาล ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนางสาวยุรีพันธ์แสนใจยาผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปางและนายประจวบดอนคำมูลผู้ช่วยผู้ว่าการเหมืองแม่เมาะร่วมชี้แจงรายละเอียดนะครับและการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมงานใหญ่ในครั้งนี้เตรียมต้อนรับฤดูกาลท่องเที่ยวไฮซีซั่นประจำปี 2565 งานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 18 ครับ
เทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะปีนี้จะจัดขึ้นนะคะ ภายใต้แนวคิดปักหมุดหัวใจที่แม่เมาะค่ะ แม่เมาะ Bright Destination นะคะ และบรรจุไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวไม่พลาดโอกาสที่จะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่น่าประทับใจ ทั้งทุ่งดอกบัวตองค่ะ ดอกไม้สีสันสดใสที่จะเบ่งบานไปพร้อมๆกัน รวมถึงทะเลหมอกยามเช้ากับทัศนียภาพที่สวยงาม รวมถึง บรรยากาศนะคะของเหมืองลิกไนท์ที่เปิดแห่งเดียวในประเทศไทย และกิจกรรมแห่งความสุขมากมายค่ะ ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนทุกเพศทุกวัย ซึ่งที่นี่เที่ยวได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ ซึ่งกลางคืนก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งก็เป็นเรื่องของไฟและแสงสี
ครับ
ส่วนช่วงของกลางวันเราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์สุดลูกหูลูกตาค่ะคุณผู้ชม รวมถึงทุ่งดอกไม้สวยๆด้วย
เขาก็อย่างที่เห็นใน